สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแนะนำ monitor นะคะที่ใช้ใน ER นะคะ ของที่เราเนี่ยค่ะก็คือจะใช้รุ่นโซนะคะที่เป็น X Series ตัวใหม่นะคะอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้นะคะทั้งวิธีการเรื่องของอ่ามันทำอะไรได้บ้างนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ กดเปิดเครื่องก่อนค่ะ ปุ่มเปิดเนี่ยได้อยู่ตรงนี้นะคะ ปุ่มสีเขียวด้านบนนะคะ กดลงไปหนึ่งทีนะคะ ก็จะมีไฟขึ้นมา เปิดเครื่องเสร็จแล้วก็จะเห็นหน้าจอนี้เกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถบทางด้านขวามือก่อนนะคะ ขวามือ นี่ก็คือด้านบนสุดเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการ monitor lead นะคะ อี เค จี เนาะ อันนี้ก็คือจะเป็น lead สอง มันสามารถได้ lead สามนะคะ เอ วี อาร์ เอ วี เอฟ นะคะ แล้วก็ paddle นะคะ แล้วก็ปุ่มที่สองเนี่ยก็คือจะใช้เรื่องของการทำ อี เค จี สิบสอง lead นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหนึ่งว่า สิบสอง lead ในเครื่องนี้เนี่ยทำยังไงนะคะ ตัวที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่องของ end-tidal ซี โอ ทู นะคะ ใส่ในใช้ในกรณีที่คนไข้ใส่ท่อช่วยหายใจนะก็จะวัดตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็หมวดต่อไปจะเป็น synchronization เนาะ ก็คือมันจะมีทั้ง defib นะคะ แล้วก็ synchronization ก็คือกดตัวนี้นะคะ ส่วนที่เป็นกระดาษตัวนี้นะคะ ก็คือเอาไว้ print strip เนาะ อย่างเช่นคนไข้กรณีที่อ่าเป็นสมมติว่า อี เค จี โชว์เป็น เอส วี ที แล้วเราให้ยาเรื่องของอะดีโนซีนไปนะคะ ก็สามารถ print strip ได้เนาะ อันนี้ก็คือเป็นโหมดนะคะ ข้างหลังนะ ส่วนส่วนทางด้านซ้ายนะคะ คุณอ่าอันบนเนาะก็คือจะเป็นปุ่มปิดเสียงนะคะ แล้วก็ถัดมาคือจะเป็นปุ่ม Home เนาะ แล้วก็ปุ่มดูเรื่องของอ่า บี พี หรือว่า Vital Sign ย้อนหลังอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงในการอ่ามอนิเตอร์ต่างๆนะคะ ปุ่มนี้ก็คือจะแทนปุ่มเรื่องของโอเคเนาะ ปุ่มนี้ก็คือจะไว้สำหรับเรื่องของอ่าถ่ายรูปเนาะ หรือว่าอย่างเช่นอย่างเช่นเราทำ อี เค จี สิบสอง lead มาแล้วเราต้องการที่จะปริ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ กดปุ่มนี้เนาะ แล้วก็เครื่องนี้เป็นเครื่องวัด บี พี นะคะ ก็ดูโหมดด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น Pacer นะคะ ใช้ในที่เราทำ pace เนาะ อันนี้ก็คือเป็นปุ่มอ่าเรื่องของการเลือก energy อย่างเช่น defib นะคะ เราสามารถเลือกได้ขึ้นลงได้เนาะว่าเราจะใช้ defib อย่างเงี้ยค่ะ rate เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็คือหลังเลือก energy แล้วก็ชาร์จแล้วก็จะช็อคอันนี้คือปุ่มคร่าวๆก่อนนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูเรื่องของการวัด บี พี นะคะ ก็คือหลังจากที่เราพัน cuff แล้วให้เหมาะสมกับขนาดแขน เราก็จะมากดปุ่มนี้นะคะ วัด บี พี กดเข้าไปหนึ่งทีนะคะ รอสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเครื่องจะทำการ analyze ให้นะคะ ทีนี้ก็คือระหว่างที่วัดไปนะคะ เราสามารถที่จะตั้งได้ว่าให้เครื่องเนี่ยมอนิเตอร์ทุกกี่นาทีนะคะ โดยการอ่าเลือกปุ่มนี้นะคะที่ปุ่มเลือก เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งให้ไปถึง บี พี เนาะ แล้วก็เลือกปุ่มโอเคนะคะ นี่ในหน้าจอตัวนี้ค่ะ มันจะมีเรื่องของโหมดอยู่นี่ค่ะ เอ็น ไอ บี พี โหมดนะคะ แล้วก็กดเข้าไป อันนี้ manual คือมันจะวัดให้กรณีที่เรามากดเองเท่านั้น กับอีกปุ่มหนึ่งถ้าเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น auto นะคะ auto เสร็จปุ๊บ มันจะวัดให้เราอัตโนมัติ โดยข้างล่างเนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นโหมดนะคะ ก็คือหมายถึงว่าเราจะวัดทุกกี่นาที ถ้าเราเลือกเข้ามานะคะ นี่มันก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ หนึ่ง นาที สอง นาที สาม นาทีนะคะ ก็คือเลือกใช้ตาม indication ได้เลยนะคะ อย่างเช่นเราจะวัดทุก สิบห้า นาทีแล้วก็กดเข้าไป ทุก สิบห้า นาทีนะคะอ่าเสร็จแล้วเราก็ออกตรงปุ่ม Home เนาะ ทีนี้มันก็จะขึ้นนะคะ auto ทุก สิบห้า นาทีนะคะ ทีนี้เราจะดูย้อนหลังยังไงสมมุตินะคะ อ่า แล้วก็กดมาดูปุ่มนี้เนาะ นี่นะคะ ก็คือปุ่ม Home แล้วก็ปุ่มดู บี พี ย้อนหลังนี่เนาะ มันก็จะขึ้นให้มีเวลานะคะ มี บี พี มี แซท มี Heart Rate นะคะ แล้วก็จะเราก็จะมอนิเตอร์ตามนี้ได้เลย ต่อไปนะคะ เราจะมาดูเรื่องของโหมด Defib กันนะคะ อันดับแรกเลยทุกครั้งที่เราเปิดเครื่องมาเราต้องเช็คก่อนว่าเครื่องเนี่ย มันสามารถที่จะ defib ได้หรือเปล่านะคะ เผื่อกรณีฉุกเฉิน ถ้าสมมติเราไม่ได้เช็คก่อนเนี่ย เรา defib ไม่ออกเนี่ย มันก็จะเป็นการ delay การรักษาคนไข้ไปนะคะ โดยอันดับแรกเนี่ยเราต้อง test เครื่องเนาะ ไอ้ตัวนี้คือตัว paddle ค่ะ ปกติแล้วตัว paddle เนี่ยมันจะต่ออยู่กับสายตัวนี้มาในตัว ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นปกติของ paddle เนาะ โดยถ้าเราจะ test เนี่ยค่ะ เราก็จะใช้ดึงสายตัวนี้ออกมานะคะ แล้วก็ต่อกับตัวนี้สีดำๆตรงนี้นะคะ ต่อเข้าไป เข้าไปแบบนี้นะคะ มันก็คือเปรียบเสมือนคนไข้นะคะ เวลาจะจะ test เครื่องนะคะ อันนี้ อี เค จี มันก็จะโชว์ asystole เราไม่ได้แปะเพจนะคะ อ่า เสร็จปุ๊บเราจะทำการ defib นะคะ แล้วก็เลือกพลังงานก่อน อันนี้คือเลือกพลังงานแต่อันนี้เป็นการที่เรา test ทดสอบใช่ไหมคะ แต่มันจะให้เราแบบเลือกที่ สามสิบ จูลนะคะ for test แล้วก็จะเลือกอันนี้ energy เลื่อนลงเลื่อนขึ้นได้เลยนะคะ อันนี้เราก็เลือกที่พลังงาน สามสิบ จูลนะคะ เสร็จแล้วเราก็ชาร์จนะคะ กดปุ่มชาร์จก่อน ชาร์จ อ่ะ เครื่องจะบอกให้เราช็อคนะคะ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยเราต้องบอกให้ เอ่อ ฉันถอยคุณถอยทุกคนถอยก่อนนะคะ อันนี้เป็นเครื่องทดสอบ เสร็จแล้วเราก็กดช็อคนะคะ หนึ่งที อ่ะ แสดงว่าเครื่อง defib เนี่ยก็คือ test pass นะคะ หลังจาก test pass เนี่ยมันจะมีเรื่องของกระดาษตัวนี้ออกมานะคะ ตัวนี้ว่าเรา test เนี่ย สามสิบ จูล test pass แบตเตอรี่ pass อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือมันจะขึ้นวันเวลาให้นะคะ เราควรที่จะทำทุกเวรเนาะ ไปนะคะ เราจะมาแนะนำอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่มีใช้ใน ER ตัวนี้นะคะ ก็คืออะแดปเตอร์มีทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นนะคะใน ER นะคะอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็คือจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ ฝั่งที่ใส่ต่อกับเพจแล้วก็ตัวนี้ต่อกับเครื่องนะคะ วิธีการต่อเลยก็คือตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือตัวที่ต่อกับเพจแล้วก็จะดึงออกมานะคะ นี้ต่อจากเครื่องมาเนาะเราก็จะมาต่อกับตัวอะแดปเตอร์ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เอาไว้ต่อกับเพจเพจนะคะก็คือ external plate ตัวนี้ เป็น soft paddle นะคะ ที่เราใช้แทนเรื่องของ ไอตัว hard paddle ตัวนี้นะคะ นี่นะก็จะต่อไปแค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คืออ่าเอาไว้ต่อกับคนไข้เนาะก็คือตามรูปเลยนะคะ ต่อตรงอกด้านขวานะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้านข้างตามรูปมันจะมีรูปให้เราให้เราโชว์อีกทีว่าเราแปะตรงไหน ส่วนตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะคะหนึ่งก็คือสามารถวัดเรื่องของ quality ซี พี อาร์ ได้นะคะ เวลาที่เราใช้ในการ ซี พี อาร์ คนไข้นะคะ มันจะขึ้นให้เราว่าเรากดกี่ครั้งต่อนาทีความลึกเท่าไหร่เพียงพอไหมนะคะ ตัวนี้จะช่วยเราได้เยอะนะคะคือแนะนำว่าถ้าสมมติว่ามีเคส ซี พี อาร์ มาเราก็ควรจะต่อตัวนี้นะคะ เพื่อดูประสิทธิภาพการ ซี พี อาร์ อีกทีนึงไปนะคะ เราจะสอนเรื่องของโหมด defib นะคะอ่า defib เนี่ยก็คือจะใช้ในกรณีที่คนไข้มาด้วยอ่า อี เค จี ที่มันโชว์เป็น วี ที วี เอฟ ที่มันเป็น pulseless เนาะเราก็จะใช้เรื่องของการ defibrillation นะคะ โดยการที่หนึ่งอันดับแรกเราต้องติด paddle ก่อนนะคะ ติด paddle ตัวนี้กับตัวคนไข้นะคะ ต่อสายอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเรามาเลือกโหมดพลังงานค่ะ นี่ก็กดเลือก energy นะคะ ก็เลือกไปที่ สองร้อย จูลเนาะ นี่ defib เราใช้ที่ สองร้อย จูล หลังจากนั้นก็คือชาร์จ กดชาร์จนะคะ กดชาร์จ รอเครื่องทำงานสักครู่นะคะ พอชาร์จเสร็จปุ๊บเครื่องจะแนะนำให้ทำการช็อคนะคะ หลังจากนั้นก็คือแจ้งว่าคุณชั้นถอยคุณถอยทุกคนถอยนะคะ ทุกคนถอยออกจาก scene เสร็จปุ๊บก็จะกดช็อคนะคะ ตัวนี้นะคะถ้าสมมุติว่ากรณีที่เป็นเรื่องของ Synchronized Cardioversion นะคะ ก็คือมันจะมีอ่าแล้วแต่ indication ว่าเราจะใช้พลังงานเท่าไหร่นะคะ ตัว Synchronize เนี่ยก็คือมันจะกดตัวนี้อ๋อมันจะขึ้นว่า Synchronized Cardioversion นะคะ เครื่องเครื่องจะไม่เครื่องจะช็อคกรณีที่มันจับกับตัวอ่าตัว P-wave ได้นะคะ ถึงจะช็อคลงไปเนาะ ในกรณีที่เราตั้ง pacer นะคะ ก็คือ pacer เนี่ยก็คือปุ่มนี้เนาะ กดเข้าไปตัวนี้นะคะ มันก็จะขึ้นว่าใช้โหมดอะไร demand mode นะคะ rate เท่าไหร่ output เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถ้าเราเลือกตามความต้องการเราก็กด start pacer นะคะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องติด pace กับคนไข้ก่อน แล้วก็อย่าลืม sedate ทุกครั้ง การการที่เราจะตั้งโหมดเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนใน เอ ซี แอล เอส ทีหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ นอกจากเครื่องนี้จะ monitor เป็นอ่าสาม lead สี่ lead แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะ monitor monitor เป็น อี เค จี สิบสอง lead แล้วปริ้นออกมาได้นะคะ โดยการที่ติดตัวนี้ ตัวนี้คืออุปกรณ์เสริมที่อยู่ภายในเครื่องอยู่แล้วนะคะ ก็คือเราจะเห็นว่าสายตัวเนี้ย มันก็จะมี lead เพิ่มให้เรานะคะ เป็น V ต่างๆนะคะ ก็คือมีตั้งแต่ วี หนึ่ง จนถึง วี หก นะคะ ชุดสายมันจะเป็นอย่างนี้ วิธีการต่อก็คือต่อตรงข้างๆนี้นะคะ มันจะมีสายตัวสีดำๆเนาะ แล้วก็ต่อเข้าไปให้มันตรงนะคะ แล้วเราก็ไปติดเพิ่มเหมือนการทำ อี เค จี สิบสอง lead ทั่วไปได้เลยนะคะ ต่อเข้ากับคนไข้เนาะ แล้วก็ติดตรงกดตัว สิบสอง lead ตรงนี้นะคะ แล้วก็มันจะขึ้นมา